And always one to be cherished. Who will go down in history as the winners of the FA Cup? It's Manchester United. They face Manchester City, and it's live right here on EA TV.
ช่อง นักพากย์เขียน
Long last, the wait is over.
สตรีม fifa23 ครับวันนี้ก็มาพากย์
Welcome to Wembley. This is Derek Rae, joined in the commentary box
แมตช์พิเศษครับเป็นแมตช์คู่ชิง FA ครับ
We're approaching
ไฟเมเลตของทางฝั่งอังกฤษครับผม
FA Cup final.
เป็นทีมร่วมเมืองกันระหว่าง manchesterunited พบ manchestercity ครับ
Manchester City.
As a youngster growing up, this was the day
แมนซิตี้นี่ปีล่าสุดก็ได้แชมป์ที่เป็นแชมป์มานะครับ
final, looking out in front of
แล้วก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่
broadcast around the world,
ต้องการมานานหลาย ปี
brings a tingle to my spine, and I'm really looking forward to this one.
ตัวทีเด็ดครับ เออร์ลิงฮาแลนด์ยัง ได้ลงปกติครับผ่านความฟิตพอดี
The lineup for Manchester United.
ส่วนทางฝั่ง แมนยูครับ
Dean Henderson begins in goal.
ได้ผู้เล่นใหม่อย่างเมสันเมาส์ครับ ทางฝั่งเชลซี
Mason Mount plays with Casemiro in the centre of the pitch.
มาเป็น playmaker ตัวทำเกม นะครับ
And they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
มาในระบบ 4-5-1 นะครับ แล้วก็หน้าตัวเป้าตัวใหม่อย่างฮัสบุสฮอยลุนนะครับ ทีมชาติเดนมาร์ก มือโกเป็นดีเนลสันครับที่ ลงแทนเดคาครับที่หมดสัญญาไป เป็นฟรีเอเย่นนะครับ เดวิดเดกาตอน
Introducing the starting players for Manchester City.
นี้ ส่วนฝั่งแมนซิตี้ครับมาในระบบ
Ederson gets the nod in goal.
4-3-3 ครับผม
John Stones plays with Joao Cancelo in the fullback position.
ได้เซนเตอร์ฮา ฟครับ
Kevin De Bruyne plays alongside Rodri in the centre of midfield.
ค่าตัวแพงที่สุด ในโลกครับอย่างเย สโก้กาเดโอครับ
And the main threat in attack today should be Erling Haaland.
ลงมายืนคู่กับรูเบนดีอาร์ตและหน้าเป้าตัวทำเกตัวทีเด็ดอย่างเออร์เลียนบาลฮาแลนด์ครับ เขี่ยบอลก่อนครับ
And the contest begins.
manchesterunited ครับ คาซิเมโร่ ทำเกมมาฮัสซัตฮอยลุนครับฮอยลุนกองหน้าตัวใหม่ ทำเกมมาได้ดีครับเป็นรูเบนดิอาร์ตครับ สกัดไม่ได้เบรนาโดซินวา จ่ายไปที่เควินเดอร์บอย
De Bruyne.
ฮาแลนด์จ่ายเร็วให้กับ ฟิลโฟเดนลูกนี้ไม่ยิงครับโอ้โห
Goal kick, just as it was looking promising.
จ่ายให้แจ็คกีลีดครับไปออกข้างไปลูกนี้ครับ โอ้โห ทำได้ดีทีเดียวครับ ทั้งฝั่งแมนซิตี้ ดีเนสันครับจ่ายมาที่เลียนเดเลฟบรูโน่ ฟาร์นันเดสเมสันเมาส์จ่ายมาให้กับดาวรุ่งอย่าง เลียนโดกานาโชยิงลูกนี้หูยเบาไปนิดครับ
For Ederson to make.
เข้ามือดีนเอเดสัน ยังง่ายอยู่ครับ แจ็คกิลิตเอาบอลลงได้สวยครับเบร์นาโดซินวาจ่ายทะลุช่องไปที่เอลิงบาฮาแลนด์ เบร์นาโดซินวา เบร์นาโดซินวาจ่ายไปที่กับซ้ายให้แจ็คกิลิตแจ็คกิลิตกระชากนี้ฝั่งซ้ายเปิดเข้าไปด้านในให้กับฟิลโฟเดนยิงอัดเลียนเดอร์เลิฟฮาแลนด์ซ้ำอีกติดอีกครั้งแล้วก็ฟิลโฟเดนยิงอัดมาร์ติเนสโอ้โห แมนยูช็อต 3-4 ช็อตเมื่อกี้นี่ถือว่าทำได้ดีทีเดียวแมนยูสวนกลับมาครับเลียวกานาโช กานาโชจ่ายไปที่กับเมสันเมาส์เมสันเมาส์จ่ายไปที่บูโน่เฟอร์นันเดสไปยิงให้ฮัสซันฮอยลุนครับยิงลูกนี้โอ้โห แมนยูสวนกลับมาครับผมลูกนี้ทำได้ดีจริงๆนำ 1-0 ครับทางฝั่ง manchesterunited ครับจาก ดาวรุ่งเบนมาครับคัสซัตฮอยลุนครับผม นำ 1-0 ครับทางฝั่ง manchesterunited
Well, as the replay shows us, Fernandes
เป็นการเล่น
to beat that
ได้ดีครับเมสันเมาส์นักเตะใหม่ทั้งสองคน
That's been hit
นำ 1-0 ครับทางฝั่งแมนยูครับจาก
no time to react.
คัสลูสฮอยลุนครับ
Strike.
แมนซิตี้ทำเกมขึ้นมาหวังตีไข่แตกครับ
Having conceded.
ฟิฟโฟเดน เออร์ลิงบอลฮาแลนด์ชิงกับเดอะบอยเดอะบอยมาที่โรดี้โรดี้เล่นยากมาจิเนสขึ้นมาแซะไม่ได้ครับกลางสนามทำเกมขึ้นมาฝั่งแมนยูแมนสันเมาส์จ่ายให้อีกครั้งหนึ่งครับฮอยลุนลูเดียวอีกแล้วครับโอ้โหเด็กยัดโก้ยังใช้ความเร็วในการดักทางบอลไม่ได้ โอ้โหเข้ามือเอเดซอนแล้วครับเอเดซอน จ่ายสั้นให้กับ Gvardiol Gvardiol มาที่เดอะบอย เดอะบอยมาที่ฮาแลนด์ ฮาแลนด์จ่ายทะลุช่องให้กับแบร์นาโดซินวาครับหลุดลินเดเลิฟมาแบร์นาโดซินวายิงกับดีนเอเดสันโอ้โห มือโกดาวลุ่งทางฝั่งแมนยูครับผม ดาโลครับ เล่นเร็วแล้วครับทางฝั่งแมนยูเบร์นาโด
There it is.
เฟร์นันเดส
Haven't had as much
เมสันเมาส์
But what they've done
เมาส์จ่ายมาที่กับซานโซ
and they'll be happy
หอยหลุดหลุดเดียวแล้วจ่ายถ้ามาที่ฝั่งซ้ายให้กับเลนโซกานาโชยิงหลุดกรอบโอ้โห เอลิเทนฮากถึงกับเสียดายแล้วครับลูกนี้
Poor miss. Could they come to regret that?
พลาด2ครั้ง2ครั้งแล้วฝั่งเลียโดกานาโชครับดาวรุ่ง อาร์เจนตินานะครับโอ้โห อ้าวโคเดโอจับบอลพลาดครับแต่ยังได้ครับทางฝั่งจอห์นสโตน จอห์นสโตนมาให้ที่ครับเอลิงบาฮาแลนด์ฮาแลนด์มาที่เบร์นาโดซินวาจ่าย แต่ไม่ผ่านดาโลครับ คาซิเมโล เบร์นาโด เฟร์นันโดกระชากมา ดวลกับดูเอเดียสเรื่องหูฮอยลุนยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้ยยังเข้ามือทางฝั่งเอดิซอนครับ
His movement
เร็วๆครับทางฝั่งแมนซิตี้นาทีสุดท้ายครับ ครึ่งแรก เปิดมาที่ฝั่งกราบซ้าย จาคาเซโลครับ โอ้โห หมดเวลาครับกรรมการ บอกหมดเวลาครึ่งแรกครับผม ทางฝั่งแมนยูครองบอล40ครับทางฝั่งแมนซิตี้ครองบอล60ครับ ครึ่งแรกสถิติครึ่งแรกนะครับ แมนซิตี้เคลียร์บอลครับครึ่งหลัง เบร์นาโดซินวามาที่แจ็คกีลิต แจ็คกีลิต แจ็คกีลิตมาที่ฝั่งซ้ายแจ็คกีลิต แจ็คกีลิตโอ้โหโดนเข้าหนักจากดินเลิฟครับบอล มาที่มาร์ติเนส บูโน่ซินวา เดียโก้ดาโลครับเดียโก้ดาโลจ่ายมาที่บูนาโดเฟอร์นันเดส คัสซันฮอยลุนฮอยลุนจ่ายไปที่เมสเมาเมสเมายิง ติดเดียสครับผมโอ้ยกระดอนเข้ามือเอดิสันครับ เอดิสันจ่ายสั้นๆมาที่ยัดโก้กาดิโอ เดอะบอย เดอะบอยมาที่เบอร์นาโดซินวา ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ โรดี้เล่นยากไปครับลินเดเลิฟเล่นเร็วบูนาโดซินวาเปิดติดลูเบนดิอาสครับเพื่อนร่วมทีมชาติครับเบอร์นาโดซินวาได้บอลทางฝั่งแมนซิตี้บุกมาครับ จ่ายมาให้เดอะเกอร์ลิงเบาฮาแลนด์ครับโอ้โหออฟไซด์ครับลูกนี้ โอ้โห เป็นการจ่ายบอลสุดสวยจากเบอร์นาโดซินวาแต่ล้ำหน้าเออร์ลิงเบาฮาแลนด์ครับลูกนี้ เดนเดิร์ดครับเล่นลูกตั้งเตะคาซิเมโล คาซิเมโลมาที่บูนาโด บูโนมาที่ฮัตซันฮอยลุนครับกระชากมาหลุดเดียวหลุดการประกบจากกอตโก้กาดิโอหักมุมยิงไม่ยิงจ่ายไปติดคาเซโลครับผมโอ้โห แมนซิตี้สวนกลับครับถือโอกาสสวนกลับลูกนี้ฮาแลนด์เปิดมาที่ฝั่งขวาจะให้ฟิลโฟเดนติดลูกช่อ มาร์ติเนสมาที่ลินเดเลิฟลินเดเลิฟมาที่บูโน่เฟอร์นันเดสติดยัดโก้กาดิโออีกครั้งหนึ่งคาเซโลคาเซโลมาที่บูโนโดซินบา ฮาแลนด์ ฮาแลนด์พิงบอลโดนสไลด์ครับกรรมการให้เล่นต่อบันโดซินมายิงลูกนี้โอ้โห โอ้โหลูกนี้ นึกว่าจะออกแล้วครับลูกนี้จะกลายเป็น ลูกไม่ไม้ล่วงครับลูกนี้จากเบรโดซินวาครับ playmaker ของทางฝั่งแมนซิตี้ครับยิงตามตีเสมอให้กับแมนซิตี้ครับลูกนี้ไม่ยอมกันจริงๆครับเพื่อนร่วมเมือง
Hit that any better.
โอ้โห ลูกนี้หมดสิทธิ์ครับทางฝั่งดีนเอเดสันครับอุ้ยดีใจมากเลยครับทางฝั่งเป๊กกัวเดียวล่า ตามตีเสมอได้เฉลี่ยครับทางฝั่งแมนซิตี้ครับจากเบรโดซินวา ฮัสซันฮอยลุนครับรีบ เอาบอลเข้ามาเคลียร์ครับ จาดอนซานโช จาดอนซานโชกระชากมาให้ครับ อ้าวจับบอลรีบครับทางฝั่งกานาโชสโตนแมนซิตี้ครองบอลครับช่วงท้ายครึ่งหลัง เออร์ลิงบาฮอลแลนด์มาที่กับฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนโดนผลักนิดนึงแต่ยังจ่ายฮาแลนด์ได้ฮาแลนด์ยิงลูกนี้ติดเอเดนเลสันครับผมโอ้ย
Yes, Derek, we have to give credit to the keeper.
แมนซิตี้ ครับ เกือบได้ลูกที่2ครับจากทางฝั่งเออร์ลิงบราวฮาแลนด์ครับยิงไปติดดีเนสันครับโอ้โหมือโกดาวรุ่งโชว์ฟอร์มดีจากกลับมาจากการยืมตัวกับทางฝั่งนอตติงแฮมนะครับ เป็นลูกคอร์เนอร์ครับ เดอะบอยเล่นสั้นครับฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนกระชากมาครับฟิลโฟเดนจะยิงไหมไม่ยิงให้กับโยเดโอโยตอกส้นไปที่แจ็คกิลิตยิงอัด ฮอยลุนครับผมโอ้ยช่วยไม่ได้ครับทางฝั่งกองหน้าเดนมาร์ก จ่ายสั้นครับดีเดเลฟอ้าวฮาแลนด์สไลด์ไม่ได้ครับใช้ความขยันฟิลโฟเดนจ่ายไปที่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ยิงลูกนี้ติดเอเดสันอีกครั้งหนึ่งครับโอ้ยแมนซิตี้บุกนะครับแมนยูสวนกลับมาที่แอนโทนีครับตัวสำรอง
Should have won the game.
แอนโทนีครับกระชากมาปีกทีมชาติบราซิลจาดอนซันโช จาดอนซันโชมาที่บูโน่ฟ r นันเดสมาที่เมสันเมาส์อีกครั้งหนึ่งเมสันเมาส์เล่นยากครับ โดนแซะลูกนี้แต่จากคาเซโลยังแย่งบอลไม่ได้ติดดูเบนดิอาอีกครั้งหนึ่งทางฝั่งแมนซิตี้บุกครับ แมนซิตี้มาที่เดอะบอยเดอะบอยกระชากครับหลุดเดียวแล้วครับหลุดเดียวทางฝั่งแมนซิตี้กระชากมาที่เควินเดอะบอยครับผมโอ้ย ถึงจะต้องน้ำตาตกครับทางฝั่งกองเชียร์ manchesterunited ครับโดนลูกทีเด็ดของทางฝั่งเควินเดอะบอยลูกนี้ครับ โอ้โห จะไม่ได้แชมป์ FA ครับอีกถ้วยแล้วครับทางฝั่งแมนซิตี้ จากกัปตันทีมครับเควินเดอะบอยครับหลุดเดี่ยวลูกนี้มาจากการจ่ายทะลุช่องของทางฝั่งเออร์ลิงบราฮาแลนด์
At its very best. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper.
โอ้ โห หมดสิทธิ์เซฟครับทางฝั่งดีเมเดสันครับ
What an emphatic finish that is.
กองหน้า ค่าตัวอันดับ2ของโลกครับตอนนี้ทางฝั่งเออร์ลิงบราฮาแลนด์ครับ
So 2 minutes to be added on at the end.
ทัศวุฒิฮอยลุน ยังไม่ยอมแพ้ครับทางฝั่งแมนยูครับจ่ายที่กับซ้ายทางฝั่งแอนโทนีหมดเวลาครับโอ้ยกรรมการไม่ต่อเวลาพิเศษเลยครับผม โอ้โหทำให้ฝั่งแมนซิตี้ครับ ชนะไปด้วยก็ 2-1 ครับได้แชมป์ FA ครับไปครับทั้งที่โดนนำก่อน 1-0 ครับ
Memories of
แฟนๆถึงกับเซ็งนะครับทางฝั่งแมนยูออกจากสนามไปก่อนเลยครับทางฝั่งกองเชียร์
Despair for the losers. But overall, the right team won today.
รับแชมป์อย่างใจปรารถนาครับทางฝั่งแมนซิตี้ของเป๊ป กัวเดียล่านะครับ วางแผนมาได้ดีจริงๆวันนี้ ถือว่าเล่นได้ดีครับช่วงครึ่งหลังนะครับ สมกับการรอคอยของทางฝั่งนักเตะแมนซิตี้ทุกท่านครับผมวันนี้
Moment for any young player. And this is what you dream about when you start playing football. When you're playing in the playground, you want to win a cup. Brilliant moment.
กัปตันทีมครับชูถ้วยครับจากทางฝั่งเดอะบอยผู้ยิงประตูชัยให้ทางฝั่ง manchestercity ครับ ต้องยอมรับจริงๆว่า 10 ปีหลัง